วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดตอนเหนือสุดของญี่ปุ่น จังหวัดที่เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลนในฤดูหนาว
และนี่นะครับก็คือสวนชิโรอิ
พังพังพังหมด
ไปเยี่ยมชมสวนชิโรอิ สวนที่ผสมผสานวัฒนธรรมอังกฤษกับญี่ปุ่น ที่สร้างโดยผู้ผลิตขนมชื่อดังที่สุดของฮอกไกโด และแน่นอนจะพาไปดูด้านในของโรงงานผลิตขนมที่ดังที่สุดนั้นกันด้วย บอกเลยว่าน่าทานสุดๆเลยล่ะครับ
เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมซัปโปโร
ไม่เพียงเท่านั้นเราจะพาไปเก็บแลนด์มาร์คที่สวยงามท่ามกลางหิมะ ซึ่งเดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองด้วย
แต่ด้วยความหนาวเหน็บนี้มันทำให้ทรมานมากๆเลยหิมะด้านหลังก็คือสูงเวอร์นะครับผมสูงกว่าหลังคารถอีก
ทั้งหมดนี้ใน hokkaido Vlog ตะลุยโรงงาน shiroi koibito
โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mark Record นะครับผมวันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่เมืองซัปโปโรนะครับจังหวัดฮอกไกโดอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้มาก็คือขาวโพลนไปเลยนะด้านหลังของเราคือรูปปั้นโมอายนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็ขาวโพลนแล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะโอเคครับตอนนี้ก็ได้แผนที่มาแล้วนะครับไฮไลท์หลักของที่นี่นะครับหลักๆก็จะมีสามจุดเนาะก็จะมีโมอายนะที่อยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะฮะแล้วก็เนินพระใหญ่เนาะแล้วก็สโตนเฮนจ์นะฮะก็เดี๋ยวเราไล่เก็บสามจุดนี้ก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูโมไอก่อนทางขึ้นมันจะเป็นแบบ อย่างนี้เลยนะทุกคนเห็นเขาปีนปีนน้ำแข็งขึ้นไปแบบนี้เลยอ่ะก็เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาทางขึ้นที่มันไม่ชันเท่านี้นะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวเราลองขึ้นทางนี้นะฮะเมื่อกี้เห็นคนเดินขึ้นลงทางนี้
ค่อยๆเดิน เธอมันยวบ
อ๋อมันเป็นหิมะใหม่ทุกคน คือพื้นเนี่ยมันเหยียบมันมีโอกาสจมลงไปแบบนี้เลยนะคือหิมะมันยังใหม่อยู่ นั่น โอ้โหจมลงไปแบบถึงแข้งเลยนะเดินได้นะเดินได้แต่ต้องระวังนิดนึง เหมือนจะมีประวัติเกี่ยวกับแถวตรงเนี้ยมันเหมือนจะเป็นสุสานอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นประวัติให้แล้วกันเนาะแต่ก็สวยดีนะฮะเป็น location ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้คนไปหมดแล้วนะฮะก็จะได้วิวแบบโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับรูปปั้นก็ใหญ่โตสวยงามอลังการดีนะครับไปไปถ่ายรูปกันหน่อยนี้ หมีเดินเร็วจัง โอ้ นี่พอเดินเดินไปอยู่มันก็จะจม เดินเดินเดินตามรอยเก่า
ระวังระวังค่อยๆตรงนี้ลื่น
เทคนิคคือ เดินตามรอยร่องเก่านะฮะ
ตรงนี้ลื่นตรงนี้
อื้ออื้ออื้อสวยดีนะครับสำหรับโมอายเนาะรูปปั้น แล้วก็ตอนนี้นะพวกเราหูจะหายแล้วนะฮะอากาศมันเย็นจัดหูแดงกันหมดเลยจุดต่อไปนะครับผมนี่เลยมองผ่านไปนะฮะจะเห็นหัวพระใหญ่เห็นไหมฮะแลบขึ้นมาจากเนินเขาหิมะมันเหมือนจะไม่ไกลกันมากนะแต่ด้วยความหนาวเหน็บนี้มันทำให้ทรมานมากๆเลยปากแข็งมือแข็งหูแข็งไอ้นั่นก็แข็งเฮ้ยอะไรนะ
ขาแหละ
ขาขา แล้วพระใหญ่ก็สวยงามเลยนะยิ่งใหญ่สมชื่อเลยนะครับผมแล้วก็หิมะนะฮะถล่มเข้ามาอุดถึงข้างในอุโมงค์นี้เลยนะนี่คือเขาเคลียร์หิมะขึ้นไปนะฮะแต่ว่าหิมะก็คือเริ่มแข็งแล้วนะเหมือนจะเป็นหิมะที่ตกมาหลายวันแล้วนะฮะไม่ฟูแล้ว แต่ก็ มีหิมะตกมาใหม่อีกนิดหน่อยวันนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เนื่องจากตอนนี้นะครับลมค่อนข้างแรงมากนะครับผมแล้วก็เราสามคนเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะฮะก็เดี๋ยวขอกลับขึ้นพักขึ้นรถก่อนสโตนเทนที่อยู่ตรงนู้นเห็นไหมไกลๆนู่นเห็นไหมฮะ นู่นอ่ะโอเคอันนั้นเรา เปลี่ยนแผนเราไม่ไปแล้วนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ว้าวอะไรเท่ากับโมอายแล้วก็พระนอนเอ้ยไม่ใช่พระนอนพระใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปตั้งหลักที่รถกันก่อนนะฮะไปอาศัยฮีเตอร์รถก่อน <laughs> หนาวมากลมแรงเวอร์ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาที่รถกันแล้วนะครับผม <laughs> มีพิซซ่าด้วยเมื่อคืนแช่พิซซ่าไว้ในรถนะฮะอากาศหนาวมากแช่พิซซ่าในรถได้เลยหิมะด้านหลังก็คือสูงเวอร์นะครับผมสูงกว่าหลังคารถอีกโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่จ่ายค่าจอดรถก่อนนะครับเมื่อกี้ถามเขาแล้วว่าคิดเท่าไหร่เขาบอกห้าร้อยเยนนะครับผมแล้วก็ตรงที่ทางเข้าไปดูพระใหญ่นะเสียคนละสามร้อยเยนด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เรากลับมาที่พระใหญ่นะครับเดี๋ยวชำระค่าบริการก่อนเมื่อกี้นะฮะ ลืมเอาเงินมานะครับผมก็เลยต้องกลับไปที่รถเพื่อเอาเงินมาจ่ายนะครับ อ่ะน่าจะได้ละ นี่มี receipt ให้ด้วยนะจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปโรงงานขนมที่ดังที่สุดของฮอกไกโดกันไปกันเลยฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาจอดรถอยู่ที่ชิโรอิ factory คือโรงงานทำขนมชิโรอินั่นเองนะครับผม ใครที่ขับรถมาเหมือนพวกเรานะครับ ก็คือสามารถขึ้นมาจอดรถด้านบนที่ชั้น สอง ได้เลยนะ ชั้น หนึ่ง ด้านนอกด้านลานอะไรก็จอดได้นะครับ โดยจะเสียค่าจอดรถอยู่ที่ หกสิบ นาที สามร้อย เยนนะครับ ก็ถือว่าถูกแล้วล่ะถ้าเทียบกับในตัวเมืองซัปโปโรนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยโรงงานชิโรอิกันครับพอเข้ามานะครับเขาก็จะมีแผนที่บอกเลยนะครับ ที่ค่อนข้างกว้างนะ จะมีส่วนตั้งแต่โรงงานช็อกโกแลตนะฮะ แล้วก็ นี่เลยมีสวนชิโรอิด้านหน้าที่ดังมากๆนะครับ ใครมาที่โรงงานนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปที่สวนชิโรอินะครับ You are here ก็คือตรงนี้อ่าเป็นลานจอดรถอาคารจอดรถด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมี play area ด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะฮะ บรรยากาศภายนอกนะครับ และนี่นะครับก็คือสวนชิโรอินะครับผมจะตั้งอยู่ด้านหน้าโรงงานชิโรอิเลยนะ ด้านนอกนี่ก็คือขาวโพลนเลยนะหิมะปกคลุมสวยงามมากๆนะฮะ แล้วก็มีคนมาเล่นหิมะด้วยนะเขาดูไม่หนาวเลยอะ <laughs> ส่วนเราเนี้ยจะแข็งแล้วนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณลบห้าลบหกองศาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อ ticket เพื่อเข้าสวนด้านในกันนะครับผม เหมือนจะต้องไปซื้อด้านหน้านะอ่าเห็นแล้วครับ ด้านหน้าจะมี ticket center อยู่ตรงนู้น ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน
Five p m.
อ๋อ
To seven p m finish.
โอเค
Okay, thank you.
Thank you ありがとうございます
หอคอยนาฬิกาข้างหน้าอ่ะจะปิดสี่โมงเย็น ส่วนตรงส่วนเนี้ย
อ่า
ปิดห้าโมง แล้วก็ตรงนี้ตรงที่เป็นคาเฟ่อ่ะปิดทุ่มหนึ่ง
อ่า ก็คือเราควร่
ใช
จะไล่จากซ้ายไปขวาเนาะ
ใช่
โอเค
เขามีขนมให้ด้วยนะ
ใช่ เมื่อกี้มีแมวอยู่บนกำแพงด้วยหมามี
ไหน
นั่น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 มีแมวด้วย แมว แมว โอ้ยน่ารักอ่ะ แมว โอ้ไปไหนแล้ว ห้องเมื่อกี้นะครับเล่าเกี่ยวกับตำนาน Big Four สี่ตำนานผู้ผลิตช็อกโกแลตนะครับที่ทำให้มีช็อกโกแลตแสนอร่อยในโลกใบนี้นั่นเองนะครับผมเขาทำภาพออกมาได้สวยงามมากๆเลยแล้วก็มี sound ประกอบมีอะไรดูน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ แพ็กเกจช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นเหมือนคาเฟ่นะครับ เอาสู้ๆมิเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ไม่ไหวแล้ว ปวดแขน ค้างค้างค้างงวด อุ๊ยอยากทำอ่ะ เขามีแบบให้ทำด้วยอ่ะ แต่เราต้องมาเร็วกว่านี้ป่ะ ใช่ไหม
เออ
นั่งแถวตรงนี้ได้เลย แต่มันจะมีเป็นรอบรอบ
อ่ะฮะ
เป็นรอบรอบเราไม่น่าทันเพราะว่ามันจะมืดแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจส่วนอื่นต่อเนาะ
เราต้องไปที่อื่นต่อใช่
มีทำไมถึงมีแมวเต็มไปหมดเลยนะ
แมวเป็นคนทำช็อกโกแลต
จริงเหรอ
ใช่
<laughs> ก็คือแมวเป็นคนทำช็อกโกแลตให้เรากินเหรอเนี่ย
เออแมวเป็นคนทำช็อกโกแลตให้เรา
<laughs> ถึงว่ามีแมวเต็มไปหมดเลย นี่เรากินช็อกโกแลตฝีมือแมวเหรอเนี่ย
ก็จะเป็นขนมลิ้นแมวได้ไง
อ๋อ ขนมลิ้นแมวเพราะแมวเป็นคนทำช็อกโกแลตให้เรากิน ไหนข้างในเป็นเสียงอะไรอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> คือฟังตั้งนานฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ
อ๋อโอเค ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล <laughs> เขาวางสายไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs>
และแล้วเราก็มาถึงส่วนของโรงงานผลิตขนมแสนอร่อยชื่อดังที่สุด นั่นก็คือขนม cookies ลิ้นแมวชิโรอิโคอิบิโตะนั่นเอง โดยเราจะได้ยืนชมจากมุมมองด้านบน เห็นขั้นตอนต่างๆในการผลิต จนบรรจุออกมาเป็นแพ็กเกจที่เราทานกันเลยล่ะครับ เห็นแล้วอยากจะทะลุกระจกลงไปหยิบมาชิมสักชิ้นตอน cookies ยังร้อนๆจังเลย <laughs>
ทุกคนตรงนี้เขามีหน้าจอบอกปริมาณที่ผลิตได้ด้วยนะ ผลิตได้เยอะมากๆ เรียกได้ว่าในหนึ่งนาทีเนี่ยผลิตได้แบบ โอ้เป็นร้อยชิ้นเลยครับทุกคน อลังการอยู่นะ เขาผลิตได้เยอะจริงๆ ว้าว อ๋อ อันนี้คือ สายพานการผลิต shiroi koibito cookies
เอาจริงๆนะครับในขั้นตอนการผลิตเนี่ยเขาดูพิถีพิถันมากและใช้คนมากกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนเนี่ยจะมีคนตรวจสอบหมดเลยนะรวมถึงการคัดแยก cookies ที่ไม่สมบูรณ์แบบเขาก็ใช้คนคัดแยกทีละชิ้นทีละชิ้นแยกออกเลยล่ะครับ
เขายังใช้คนคัดทีละชิ้นทีละชิ้นอยู่เลยนะครับ เรียกได้ว่า ปราณีตสุดๆ
ラングドシャ cookies はサクサクしたっぷり詰まった愛の結晶なのです。
ส่วนต่อมาจะเป็นอิชิยะ museum ซึ่งจะรวบรวมประวัติและเรื่องราวต่างๆ ของบริษัทตั้งแต่จุดเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที่แรกเริ่มมีพนักงานเพียงแค่ สิบ คนเพียงเท่านั้น แต่ปัจจุบันคาดว่าน่าจะหลายพันคนแล้วล่ะครับ เพราะปัจจุบันมีโรงงานผลิตมากถึง สาม แห่งในญี่ปุ่น และยังมีแหล่งกระจายสินค้าอีกมากมาย รวมถึงมีแผนกวิจัยและพัฒนาในกรุงโตเกียวอีกด้วย
เข้ามาตรงส่วนของ museum นี้นะครับเขาก็จะมีบอกด้วยนะว่าอิชิยะเนี่ยแบรนด์ชิโรอินะครับผมเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมซัปโปโรนะครับผมทีมที่เจชนาทิพย์เคยมาเล่นให้นั่นเองนะครับเนี่ยบนกลางหน้าอกแบบนี้เลยนะ อ่า อ่ามีปีที่ได้แชมป์ด้วยนะครับผมแต่ไม่แน่ใจมีเจชนาทิพย์ไหมไปปี สองพันสิบหก น่าจะยังไม่เข้าปะเพราะว่าลองหาดูแล้วมองไม่เห็นนะฮะตรงชั้นหนึ่งนะครับผมก็จะมี shop ที่ขายผลิตภัณฑ์จากอิชิยะด้วยนะครับผมคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ของมีค่อนข้างเยอะเลย ว่าราคาของที่นี่นะครับจะสูงกว่าที่สนามบินเล็กน้อยนะเพราะว่าไม่มี tax free นะครับผม
และแล้วก็ถึงเวลาแสดงโชว์ในสวนชิโรอิที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของโรงงาน แสงสีเสียงจัดเต็ม ใครที่มาต้องห้ามพลาดเลยล่ะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงงานชิโรอิโคบิโตะนะครับผมเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยเนาะไฟตอนเย็นเนาะหมามีเนาะ
อืม
เออบรรยากาศก็ดีอากาศติดลบห้าลบหกเนาะกำลังสบายเนาะ
เหรอ
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวลากันไปด้วย cookies ลิ้นแมว signature ของชิโรอิโคบิโตะนี่นะครับผม อืมอร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืม อืม <laughs> ถ้าใครชอบ vlog แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะ แล้วก็ vlog ต่อไปพวกเราจะไปทำอะไรที่ไหนในญี่ปุ่นฝากติดตามด้วยนะ หรือใครมีที่ไหนแนะนำคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ vlog หน้าเจอกันใหม่นะครับ vlog นี้เดี๋ยวลากันไปด้วยบรรยากาศสวนชิโรอินะครับบ๊ายบาย